สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ตอนเช้าวันนี้นะครับ ก็มาพบปะกัน ในช่วง เช้า ตื่นเช้ามาก็ เป็นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะ ก็จะมา เช็คข่าว ดูข่าวดูอะไรกัน ก็จะเป็นปกติของ ที่ผมทำ ก่อนที่จะออกไป ทำธุระ ข้างนอก วันนี้ ก็ ฟังข่าวเห็นข่าวนะฮะแล้วก็ น่าหดหู่ใจนะฮะก็คือ มีเด็ก อายุ อายุสิบสี่เป็นลูกสาว แล้วก็ เหตุเกิดเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะฮะที่สมุทรปราการ ก็ทำให้เกิดคำถามว่าเด็กอายุสิบหกกับเด็กอายุสิบสี่ นะฮะผู้หญิงอายุสิบสี่ ก็คงจะเป็น เราผ่านวัยรุ่นมานะ <laughs> อารมณ์ก็จะเป็นเด็ก กำลัง เขาเรียกอะไร กำลังเรียนรู้นะฮะ ก็ไปชอบกันกับ เด็กอายุสิบหกปี ทีนี้ก็ ชอบกันเด็กก็ทั่วๆไปนะฮะ พวกเราผ่านมาก็พอจะรู้นะฮะ แต่ว่าก็ ไม่น่าเชื่อนะเด็กอายุสิบสี่เนี่ยเป็นผู้หญิง ก็เหมือนโดนกีดกันว่าอย่างนั้นนะให้เหตุผลว่าโดนกีดกันก็เลย จะให้ ให้ เด็กอายุสิบหกเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ย มา เขาเรียกมาอะไรอ่ะ คือ มาทำร้ายมาฆ่าเออคิดได้ขนาดนั้นเลยนะ มาฆ่าแม่ตนเอง โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่า ไม่ใช่เรื่อง เล็กน้อยนะเป็นเรื่องที่ ต้องตอบว่าสังคมมีปัญหาอะไรนะเด็กสิบสี่ถึง คิดอยากจะฆ่าแม่ตนเองแท้ๆนะ ก็เลย เจ้าหนุ่มมาหานะฮะที่ที่บ้านนี่แหละ ก็เลย นะฮะร่วมกันวางแผน เจ้าหนุ่มนี้ก็ได้ทำร้ายนะร่างกาย คือใช้มีดนะฮะก็โอ้น่ากลัว ทำร้าย แม่นะ ของแฟนนะนะ จนเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ลูกชายนะฮะได้ยินเสียงก็เข้าไปช่วยนะก็โดนอีกนะก็โดนทำลายเหมือนกัน อพอคนมาเจอนะฮะก็เหมือนแบบ เนาะเด็กมันไม่ได้วางแผนอะไรมากมายนะก็ทำด้วย เขาเรียกว่ายัง ยังไม่ได้ ไต่ตองนะฮะแต่จริงๆไต่ตองนะว่าจะทำว่าจะทำลายหมายความว่าไต่ตองที่จะหลบหนีแล้วทำอะไรให้มันแนบเนียนนะ ก็ยอมรับนะฮะก็คือก็โดนจับได้ พอโดน เจ้าหน้าที่ถามว่าทำไมนะฮะเขาก็บอกชัดเจนนะฮะเขาก็ไม่หนีนะ เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนวางแผนให้ผู้ชายมามาฆ่าแม่ตนเองเอง ผู้ชายก็เล่านะตรงกัน เด็กทั้งสองคนอายุยังไม่ถึงสิบแปดนะครับ ก็จะเรียกว่ายังไม่ได้บรรลุนิติภาวะ ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งด้วยนะ ก็ กลับมามองถึง เรื่องนี้แล้วก็ให้นึกถึงว่า เด็กเหล่านี้ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้ ผมว่าถ้าเขา ได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมสักนิดหนึ่งได้เรียนรู้เรื่องความเป็นจริงว่าการทำร้ายเนี่ยแม่พูดให้เจ็บใจนี่ก็บาปมหันต์นะฮะกับแม่ตนเอง นี่ลงขนาดวางแผนลงมือนี่ ถึงแม้ไม่ได้ทำเองนะฮะในเรื่องนี้แต่ว่า ก็ให้คนอื่นทำตนเองก็เป็นคนวางแผน นะฮะ เกือบทำมาตุฆาตแต่จริงๆก็คือเป็นผู้มีส่วนนะฮะ ในการลงมือทำแต่ไม่ได้ทำเองด้วยมือ แต่อาจจะเป็นสั่งหรือบอกด้วยด้วยซิกส่งสายตาอะไรนี่นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ ที่น่าเป็นห่วง นะฮะสำหรับสังคมไทยในปัจจุบัน ซึ่งก็มีเคสแบบนี้ผมว่าหลายๆเคสนะที่เด็กอายุยัง ไม่ครบบรรลุนิติภาวะนั้นได้ทำ เขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่น่าทำ นะฮะ ก็คือเป็นเพราะว่า ไม่ใช่เรื่องไกลอื่นนะฮะผมว่าเรื่องของศีลธรรมนะเขายังไม่ได้เรียนรู้ เขายังไม่ได้รู้เลยว่าอะไรผิดอะไรถูก นะฮะ อะไรควรไม่ควร ไอ้ควรไม่ควรเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะฮะถ้าผิดถูกยังแยกไม่ได้เนี่ย อันนี้คือเป็นเรื่องที่ ที่เห็นแล้วน่า หดหู่ใจนะฮะ ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ทีนี้คำถามก็คือ อะไรทำให้เด็กเหล่านี้ เดินทางมาถึงแบบนี้ได้เหตุการณ์แบบนี้ได้ ก็คงไม่พ้นนะครับการขาดการศึกษาเรื่อง ของศีลธรรมนะครับถ้าเรียนรู้เรื่องไม่เอาต้องไม่ต้องเอาไกลนะเอาศีลห้า เรื่องแค่ปาณาติบาตเนี่ยก็ ไม่ผ่านแล้วนะฮะ โดยเฉพาะ เป็นมนุษย์เป็นแม่ของตนเองอีกต่างหากเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เด็กเขาไม่ได้เรียนรู้มาเลย ต้องบอกว่าเขาไม่ได้เรียนรู้เรื่อง เรื่องเรื่องศีลธรรมตรงนี้มาเลย ก็เป็นโจทย์ใหญ่นะครับสำหรับการศึกษาของไทยนะครับที่บอกว่าพยายามจะให้เด็กนั้นได้มี ความรู้ สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าที่ขาดไม่ได้นะฮะความรู้ต้องคู่กับคุณธรรมศีลธรรม ถ้ามีความรู้แล้วไม่มีศีลธรรมกำกับ มี ท่านผู้รู้ท่านว่าเหมือนเหมือนเรามี เรามี ปืนแต่ไม่มีกฎหมายกำกับ นะฮะไม่ได้เรียนรู้เรื่องการใช้อันนี้อันตราย หรือเรามีระเบิดแต่เราไม่รู้ว่าระเบิดแล้วไม่มีสลักอ่าอันนี้อันตราย คือมีระเบิดที่ไม่มีสลักอยู่ในตัว อันนี้แหละคือความรู้หรือว่าความ รู้ทาง ทางวิชาการ ก็จะต้องหรือว่าการเรียนรู้ทั้งหมดจะต้องประกอบด้วยศีลธรรมด้วยถึงจะ เขาเรียกว่าถึงจะ ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความรู้ที่ครบสมบูรณ์นะฮะ จะมีแต่วิชาการอย่างเดียวแต่ขาด ศีลธรรมกำกับนี้ โลกเราก็ คงจะอยู่กันได้ยากลำบากนะฮะ ฉะนั้น มันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่คู่มากับโลกนี้นะฮะ ถ้ามีถ้าเมื่อใดตราบใดที่โลกเราไม่มีศีลธรรมในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะมีการ เขาเรียกว่าเข่นฆ่ามีการทำลายล้างมีการ เขาเรียกว่า ไม่ไม่มีความสุขนะไม่มีสันติสุขนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ได้เห็น จากข่าวแล้วก็ นึกถึงนะฮะ เรื่องราวแบบนี้ก็ยึดโยงมาเข้ากับเรื่อง ไม่ต้องเอาไกลนะเอาศีลห้าให้ได้นะฮะเด็กไม่รู้เรื่องศีลเลยนะฮะ ก็เป็นธรรมก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องหาทางนะฮะช่วยกัน นะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่มาเล่าให้ฟังนะตอนเช้านี้ จริงๆว่าจะไม่พูดเรื่องอะไรซีเรียสนะแล้วก็เรื่องที่ เข้าเนื้อหาของธรรมะมากมายแต่ว่า มันหนีไม่พ้นจริงๆนะครับที่จะพูดและก็โยงใยมาถึงเรื่องนี้นะฮะ ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างแก้ได้ถ้าเรา ยึดหลักของ ความเป็นจริงของชีวิตก็คือเรื่องศีลธรรมมากำกับในการใช้นะครับ วันนี้ก็คงมาพบกับท่านในช่วงเช้าเพียงเท่านี้นะฮะจริงๆมีเรื่องราวหลากหลายมากมายเลยถ้าจะเราจะรับข่าวสารนะฮะ แต่ผมนั่งดูแล้วก็ แก้ไขด้วย ด้วย ศีลธรรมเนี่ยแหละฮะถึงจะเป็นการแก้ไขที่ถูก ที่สุดนะฮะเพราะว่าถ้าไปแก้ไขอย่างอื่นก็ดูเหมือนจะใช่นะแต่มันผมว่าเป็นเป็นปลายเหตุ นะฮะไม่ว่าจะเป็นภาวะสงครามก็ตามนะซึ่งตอนนี้ก็ โอ้หนักและรุนแรงนะฮะไม่ไม่ได้ย่อหย่อนลงไปนะฮะ ก็เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งที่ เราจะต้องนะเข้ามาช่วยกันดูแลนะฮะก็คือโลกของเรานั้นจำเป็นที่จะต้อง อยู่ด้วยกันให้ได้นะฮะอะไรคือสิ่งที่เราจะ ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ก็คือศีลธรรมนะฮะกรอบของศีลธรรม กฎหมายก็มีส่วนในการที่จะทำให้อยู่ร่วมกันแต่นั่นก็คือถือว่ายังอ่อนกว่าศีลธรรม ถ้าเรามีศีลธรรม กำกับนะฮะกฎหมายที่ออกมาก็ดี ก็จะสอดคล้องกับความเป็นจริงของชีวิตก็คือจะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ครับโอเควันนี้พบกันแค่นี้นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ